ถ้าทำธุรกิจแล้วขาดทุนตลอดเนี่ยไม่ไหวนะ เจ๊งนะ แต่ถ้าลองเช็คสิ่งเหล่านี้ดู ผมว่าไปต่อได้ ในเรื่องของการทำธุรกิจหลาย ๆ ครั้งที่จะเจอว่านักธุรกิจหลายคนไม่ได้แยกต้นทุนให้มันชัดเจน จนทำให้ไม่รู้กำไรที่แท้จริง บางคนหมุนเงินเต็มไปหมดเลย จนตอนนี้ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ยทำธุรกิจแล้วมีกำไรจริงหรือเปล่า ลองมาดูต้นทุน ห้า ตัวนี้ดู ถ้าบริหารได้ ผมว่าน่าจะไปต่อได้เหมือนกัน อย่างที่หนึ่งก็คือต้นทุนในเรื่องของ product cost เราจะต้องมีการคำนวณต้นทุนของสินค้า ทุกอย่างทั้งหมดที่ทำให้เกิดมาเป็นสินค้า ถ้าใครที่เป็นธุรกิจที่เป็น trading มีการสั่งผลิตจากเมืองนอกเข้ามา ก็เอาค่าสินค้าที่เราต้องจ่ายเขาบวกกับค่า freight ค่าขนส่ง บวกกันเข้าไป อันนี้เรียกว่าต้นทุนสินค้า ถ้าใครเป็นธุรกิจการผลิต เอาต้นทุนพวก raw mat material ต่างๆ รวมถึงค่าแรงค่าคนงานต่างๆ ที่ใช้ในการผลิตสินค้านั้น เอามารวมกัน อันนี้สำหรับผมถือว่าเป็นต้นทุนเรื่องสินค้า อันที่สองก็คือต้นทุนที่เป็น operation cost หรือถ้าแปลแบบง่ายๆ คือต้นทุนที่ผันแปร ต้นทุนพวกนี้มันจะเกิดขึ้นตอนที่ลูกค้าเนี่ยมีการออเดอร์ มีการสั่งซื้อของ แล้วมันเกิดต้นทุนบางอย่างที่เราต้องทำ อย่างเช่นบางคนถ้าซื้อของแล้วจะต้องไปแพ็คของ ก็จะต้องเอาไปแพ็ค มีค่าลัง ค่ากล่อง ค่าเทป ค่าป้าย ค่าอะไรต่างๆ นานา ในการที่เอาไปจัดส่ง รวมถึงพวกค่าส่งต่างๆ ด้วย เป็น Delivery หรือเป็น Lalamove อะไรก็แล้วแต่ บางครั้งอาจจะมีเรื่องของค่าติดตั้ง ค่า service ต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้นเวลาที่ต้องเข้าไปหน้างาน แล้วมันเกิดเป็นต้นทุนผันแปร เวลาที่ลูกค้าสั่งซื้อแล้วจะต้องเข้าไปทำติดตั้ง เอาช่างเข้า เอาเทคนิคเข้าต่างๆ นานา โอ ที ต่างๆ ที่เกิดขึ้น สำหรับผมอันนี้ตีเป็นต้นทุนผันแปรทั้งหมดเป็น operation cost และอันที่สามที่จะต้องมาคำนวณกันก็คือเรื่องของ fixed cost นะครับ หรือในทางบัญชีเราจะเรียกกันว่า admin cost หรือต้นทุนบริหาร ถ้าวันนี้เราจะบริหารต้นทุนที่เป็น fixed cost ให้ดี เราจะต้องสามารถที่จะรู้ได้ว่าตอนนี้ต้นทุนของบริษัททั้งหมดมีอะไรบ้างที่เป็น fixed cost อยู่ ทั้งไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนที่เป็น back office ค่าเช่า ค่าไฟ ค่าน้ำ อุปกรณ์ต่างๆ ที่เราจะต้องนำมาใช้ พวกนี้ทั้งหมดเนี่ยเรียกว่า fixed cost เราลองประเมินดูว่าตอนนี้เรามีต้นทุนที่ต้องจ่ายอยู่แล้วในแต่ละเดือนอยู่ที่เท่าไหร่ ส่วนใหญ่ผมจะแยก fixed cost เนี่ยออกจากพวกค่า โอ ที ออกจากเงินเดือนของฝ่ายขายและฝ่ายการตลาด เพราะว่าเป็นต้นทุนของ back office ที่ยังไงเราก็ต้องมีนะครับที่เอามาใช้ตรงนี้ อันที่สี่คือต้นทุนฝ่ายการตลาด ต้นทุนฝ่ายการตลาดหมายถึงไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนของฝ่าย marketing ค่า ad โฆษณาที่ใช้ ค่าออกบูธอีเวนต์ต่างๆ นานาที่เอามารวมกัน ทั้งหมดเนี้ยทั้งหมดที่ทำให้เกิดแบรนด์ เกิดการนำ lead เข้ามาเข้ากับบริษัท ทุกอย่างผมตีเป็นต้นทุนการตลาดทั้งหมด ผมแยกไปอีกหนึ่งก้อน และสุดท้ายข้อห้าครับก็คือว่า sales cost ก็คือต้นทุนของฝ่ายขาย ต้นทุนทั้งหมดที่เราใช้ในการเกิดการขายไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนของเซลล์ ค่าคอมมิชชั่น ค่า allowance ต่างๆ ในการเดินทางไปหาลูกค้า หรือแม้แต่ค่า service ต่างๆ ที่เราใช้ในการ entertain ลูกค้าทั้งหมดที่เราทำจนมันเกิดเป็นยอดขายออกมาได้ จนได้ พี โอ ลูกค้าออกมาได้ พวกนี้ตีเป็นต้นทุนฝ่ายขาย ลองไปเช็คดูนะครับ ห้า ตัวนี้ก็คือเป็นต้นทุนหลักที่เราจะต้องมาคอยบริหาร อันนี้ยังไม่รวมถึงดอกเบี้ย แล้วก็ภาษีที่ทางผู้บริหารจะต้องใช้จะต้องจ่าย ถ้าวันนี้เรามี ห้า ตัวนี้การันตีได้ว่ามันไม่เกินจากตัวต้นทุนที่มันควรจะเป็น มันไม่กลายเป็นค่าใช้จ่ายที่มันควรจะเป็นนะครับ ตรงนี้เราก็จะสามารถที่จะประเมินได้ว่าธุรกิจเราน่าจะต้องมีกำไรอย่างแน่นอน ธุรกิจของใครติดปัญหาอยากได้ทางออก คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ